สาวหมอลำดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่านะคะ ถ้าพูดถึงหมอลำดาวรุ่งที่โด่งดังในประเทศไทยตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นสาวหมอลำดาวรุ่งอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นศิลปินนักร้องดังค่ะ ที่มีผลงานโชว์ตัว และงานแสดงอีกมากมายในนามคณะวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ หรือว่าเป็นการแสดง จะไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ แฟนคลับก็ให้การตอบรับแล้วก็ซื้อบัตรเข้าตั๋วเข้าชมนะคะ แน่นทุกเวทีเลย กลายเป็นแม่เหล็กค่ะ ดึงดูดผู้ชมนะคะ การแสดงของเธอนะคะ ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ล้านแตกในคืนเดียว อันหมายถึงผู้ชมนะคะ เข้ากันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีความสามารถของน้องนะคะด้านหน้าเวทีแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังมากมาย อาทิเช่นเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน จบแบบบ่เท่ เลือกเขาสาอ้าย น้ำตาอีหลาน้อย นางฟ้าหน้าฮ้านนะคะ แล้วก็ผลงานเพลงล่าสุดค่ะ อย่างเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ ที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะคะกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ซึ่งเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ ก็ทำให้ยอดวิวพุ่งนะคะ แต่บอสโจนะคะก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องรอนานค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็มีผลงานเพลงร้องแก้นะคะ อย่างเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องนะคะ ก็เป็นเพลงที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็ได้ทำการเข้าห้องอัดไปเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ งานนี้หัวเรือใหญ่อย่างบอสโจค่ะ ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็เป็นผู้คุมการร้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยตัวเองค่ะ เพื่อผลงานที่มีคุณภาพให้ออกมาดีอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ผลงานเพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งค่ะ ในนามของค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ ที่จะติดหนึ่งมาแรงแน่นอนค่ะ รอชมได้ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ